อ่า กลุ่มนี้ ทำแข็งแรงอยู่นะ แต่ต้องดูว่า
อ่ะลงมา ลอยหรือเปล่า
อ่ะพอทดลองแล้วได้เท่าไหร่เพราะตอนนี้เราสูงสุดอยู่ที่
เราดูลอยหรือเปล่า หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
ก็คือคะแนน
ครับหนึ่งพันกรัมนะครับ
ได้เลย
อ่ะเริ่มเลยครับเท่าไหร่ก่อนดี
เริ่มเลย สองร้อย
สองร้อยไอ้มั่นใจครับสองร้อยสองก้อน
ตั้งใจ อย่าลืมนะ
เอ้ยมันเอียงมันเอียง
น้ำเข้าคือ จบเลย
เอาซีมาอย่างดีเลยครับผม
อ่า
เออ สี่ร้อยแล้วตอนนี้สี่ร้อยแล้ว
สี่ร้อย ต่อไป
สี่ห้าแล้วสี่ร้อยแล้วอันนี้ก้อนละเท่าไหร่
สองร้อยเช่นเดียวกันครับ
สองร้อยเหรอ
แปดร้อย
แปดร้อยแล้วโอ้วางแล้ว หนึ่งพัน หนึ่งพันแล้ว
ว่าได้ว่าได้
หนึ่งพันแล้วนะครับดูด้วยนะ ดูด้วยนะใครไหนผิดไม่ผิดนะดูด้วย
เฮ้ยใจเย็น สี่มุมสี่มุม
ดูด้วย
มันเอ้ยอย่าเพิ่งมันจะจมเป้าถ้าจมนี่คือไม่คะแนน
ได้แค่หนึ่งพันนะครับ วางวางแล้วปล่อยไปก่อน
อ่ะตอนนี้หนึ่งพันสี่
หนึ่งพันสี่ร้อยนะครับ จะเอาไหมหนึ่งพันแล้ว
เอาอีก
หนึ่งพันสี่ร้อยแล้วนะของคุณครูจะว่ายังไงบ้างแข็งได้หนึ่งพันสี่ร้อยเนี่ย
เอาร้อยก่อนร้อยก่อน
อันนี้
อ่ะเอาฝั่ง
ครับ
แค่เท่าไหร่เท่าไหร่
นี้ฝั่งนี้ อ่ะมือฝั่งนู้น
คนละร้อย
ร้อย
พันสี่เมื่อกี้
เอ้ยปิ่มปิ่มไม่ได้เอาไม่ได้ฝั่งเนี้ยฝั่งนี้ได้ฝั่ง มันปิ่มมันปิ่มมันปิ่ม
ระวังนะ
เออแล้วก็อันนี้ตรงกลาง
สิบหกไม่สิบห้าตอนนี้ แล้วก็สิบ หก
หนึ่งพันหกร้อยแล้
อันนี้หนึ่งพันหกร้อยกรัม
ว ว่ายังไงไปก่อนไปต่อเหรอ
ต่อแล้วมันได้เหรอได้
ไปต่อไหม ไปต่อไหมพันหกแล้ว อ้าววางลงจริงไหม
เข้าแล้วน้ำเข้าแล้วน้ำเข้าแล้ว
ไม่เอาละ
เข้าแล้วครับ
สรุปได้เท่าไหร่
พัน
หก
หนึ่งพันหกร้อยครับก็จบ
พัน พันเท่าไหร่
พันพัน
หนึ่งพันหกร้อยครับ
เอาไป